Moi! Oh, iloinen! Oh, no, no, iloinen! Hyvä! Tjokki! Hyvä, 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 hyvä poika. No niin, sama paikka. อยเดี๋ยวเพื่อนมาลูกเดี๋ยวเดี๋ยวน้องชายมาหนเดี๋ยวน้องชายก็มารอก่อนตุเลกอตะ่ะนี่สปิตาออรต์ต่ะนี่สปิตาออรต์ตออร์ต้าแจ็กกี้ต่เอริกตุเลกอตะ่ะน้องชายจะมาหานะคะตอนนี้รอเมื่อกี้ไปขุดหนูนะแม่บอกว่าเดี๋ยวน้องจะมา เนี่ยความรอนะคะรู้ภาษาจะตายเดี๋ยวก็มาลูกรอรอคือครึ่งชั่วโมงนะัุเลก็ต่ปตีตาโเอโรตวาวหันอะไแล้นนี่มนเมนหนาาอโรตาเสียละกิโตส